โอ้ นะครับ ต้อง ลงไปในเหวนะครับ เพิ่งเห็นว่ามันต่ำๆนะครับลงไปแล้วโอ้นะครับ ถ้ายืนอยู่ปากเขียวมันก็แมนอยู่นะครับ แต่ว่าต้องลงไปขึ้นจากอัน ข้างต่ำลง อันลงไปในเหวแล้วก็ไปไต่ขึ้นมา มันบ่ต่ำนี่แล้วนะครับเดี๋ยวสิ หาทางลงก่อนพี่น้องเอ้ย ครับผม พี่น้อง นะครับ ต่ำๆหนึ่งดอกนะครับเนาะบ่สูงเออผมก็ว่ามันบ่สูงนะครับแต่ว่าอยู่ปากเขียวนะครับแต่ว่ามันต้องลงไปในเหวนะครับแล้วก็ไปกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมาคันบ่กระดึบนี่ก็ถอยประมาณสักสิบกว่าตัวนะครับหางงามๆนะครับเนาะเห็นอยู่นู่นนี่นี่นี่นะครับเนาะเอออ่ะกราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี เป็นที่รักทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อพี่น้องป้องปายมิตรสหายชาวลาวชาวเขมรนะครับชาวเวียดนามชาวพม่านะครับอินเดียศรีลังกาโคลัมเบียมอนโดวาอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับแล้วก็พี่น้องอันเบิดโลกนะครับ เอฟ ซี ผมนะครับผมเป็น เอฟ ซี ท่านนะครับพันชลานาตาดีกับช่องกินเกสรปลาโดยพันพึ่งพงทสันปลาแดกนะครับก็สวัสดีทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะหาวิธีลงเหวนะครับจะเอาเชือกมามัดอันต้น ต้นผักเกษตรผักกระถินเนี่ยนะครับแล้วก็ค่อยๆลงไปนะครับถ้าว่าอัน ซีไอดีนะครับบ่ต้องออกแห้งหลายก็เอาถอยลงไปจากสิบตัวนะครับแต่ว่าตอนขึ้นในคิดหลายนะครับทุกเด้นะครับจังใดก็เป็นกำลังใจด้วยครับมักกับฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก ซับสไครบ์นะครับแวะเวียนเข้ามากับปิ้งปิ้งนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปหาอยู่หากินคลิปสร้างแรงบันดาลใจคลิปสร้างรายได้คลิปสร้างอาชีพนะครับเขาบอกว่ารู้ไว้ใช่ว่านะครับถึงคราวจำเป็นเอามาใช้เอามาเฮ็ดเอามาหานะครับเฮ็ดจังใดอันลูกเมียที่อิ่มปากอิ่มท้องก็เฮ็ดไปพี่น้องครับเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์นะครับเด้อ น้อยๆครับ น่าจะได้สักกิโลนึงนะครับลัง น้ำจะกี่เป็นจังใดนะครับช่วงนี้ เอาขึ้นไปชมนะครับไปชมไปชมกัน นะครับ โอ้เต็มเปี้ยครับลังน้อยๆแต่ว่าเต็มเปี้ย นะครับรวมๆสองกิโลโอ้ยน้ำก็ยังดี นะครับพี่น้อง น้ำก็สุดยอดนะครับ นะครับ อันลังแรกกันให้พันดีขึ้นครับพอดีว่า อัน จังไดล่ะ นะครับให้อันน้องน้องเขา อันเอาคลิป นะครับก็ตามไปติดตามอันชมทั้งช่องพันดีนะครับเด้อเอา ลังนี้เดี๋ยวผมจะได้ตั้งกล้องนะครับพี่น้อง อู้เชือกถึงบ่ล่ะ ถึงอยู่นะครับเนาะเต็มเปี้ยนะครับนี่ อู้ลังก็เกือบ สองกิโลเลยครับโลก็กลัวพอขาดนะ เอาเรื่องเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้นะครับอย่าไปประมาทนะครับเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก นะครับจังไดมันที่ปลอดภัยก็เฮ็ดเอานะครับอย่าไปประมาทนะครับ ไผว่าเก่งบ่เก่งก็แล้วแต่เขานะครับ อย่าไปสนใจนะครับ อย่าไปออกแนวโชว์ นะครับเราเน้น ใช่ล่ะ เบิ่งกัน เต็มขอบเปี้ยนะครับหลังนี่ นะพี่น้อง โอ้ได้เรื่องเด้นี่ครับนี่ กี่ม้วนกี่ม้วนนะครับ โอ้หลุดละพี่น้อง ออกมาเมียเดี๋ยวตัวหนึ่ง ไปไป อ่ะครับพี่น้อง ลงต้นไม้นะครับเออไปเลาะไปเรื่อยๆนะครับที่จะเห็นต่ำๆติดพื้นดินนะครับก็แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับปิ้งปิ้งกระดิ่งแจ้งเตือนยังบอกนะครับเอองานผู้เฒ่า ไปกลับบ้านกลับซอง นะครับหิวข้าวหิวน้ำ บางหลังก็ทายบางหลังก็บ่ได้ทายนะครับเด้ออ๋อมักขาวมักอันน้ำก็นะครับศูนย์หกสี่นะครับเออศูนย์หนึ่งสี่สี่สามศูนย์แปดนะครับก็ อันเบอร์แม่บ้านนะครับเวลาแม่บ้านเขาที่ตอบนะครับอยากได้ลังอยากได้น้ำนะครับอยากได้ขวัญได้ถ้อยนะครับมื้อนี้ก็เต็มตะกร้าอัดตัดนะครับเต็มรถนะครับก็ทายแน่บ่ทายแน่นะครับเที่ยก็ บ่ได้ทายนะครับเอาเป็นว่ามื้อนี้ก็น่าจะ กลับบ้านดีกว่านะครับหิวข้าวแล้ว อ่ะครับพี่น้อง มืดแล้วค่ำแล้วตะวันใกล้สิตกดินแล้วนะครับก็ ยังบอกแล้วนะครับมักก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อันช่องทางการติดตามนะครับก็ฝากด้วยครับเด้ออันผมก็มีทั้งเพจอ่ะนะครับมีทั้งกลุ่ม แล้วก็อัน YouTube Facebook ก็ว่ากันไปนะครับสะดวกทางใดก็ช่องทางนั้นเด้อครับเด้อพานพึ่งพงษ์ทัศนประแดกับช่องกินเกสรปลานะครับโดยพันชรานาตาดีนะครับเออฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนมื้อนี้ก็โอเคครับสวัสดีนะครับ ครับผมนี่สภาพมาถึงบ้านนะครับนี่ เออ เนี่ยนะครับมาถึงบ้านนะครับ มีบริการปิ้งย่างนะครับ เด้อน้ำท่าผู้ใดอยากได้ก็ เบอร์อันตามที่ว่าให้ไว้ในคลิปอะนะครับ หรือว่าก็เอ่อ ทั้งเพจนะครับ ก็ทาซาน ประแดกแฟนเพจนะครับ ทางกลุ่มก็กลุ่มคนหาผึ้งนะครับ หรือว่า เฟซบุ๊กก็พานพึ่งพงทาซานประแดกนะครับ YouTube ก็กลิ่นเกสรป่านะครับเอออ่ะผู้ใดอยากได้ก็ศูนย์ หกสี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่สามศูนย์แปดนะครับ มีบริการทั้งสดทั้งย่างนะครับรังนะครับเออส่งห้องหยอกห้องเย็นก็ว่ากันไปนะครับน้ำท่าอยากได้เป็นขวดเป็นหัวก็เรียนเชิญนะครับ โอเคครับผม